ผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารสงบระงับแล้วเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสก่อนๆย่อมบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบระงับแล้วเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุเป็นผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีเป็นอย่างไร จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมชาติหลุดพ้นแล้วจากราคะ หลุดพ้นแล้วจากโทสะ หลุดพ้นแล้วจากโมหะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีปัญญาหลุดพ้นแล้วด้วยดีเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดว่า ราคะเราละได้แล้วตัดรากได้ขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มีและมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดว่าโทสะเราละได้แล้วตัดรากได้ขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มี และมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดว่าโมหะเราละได้แล้วตัดรากได้ขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มี และมีอันไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีปัญญาอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีเป็นอย่างนี้แล